สวัสดีครับมื้อนี้ก็สิพามาตำมะฮุ่งนะครับ เด้อไปเบิ่งองค์ประกอบกันครับ มีหยังแหน่เนาะครับเนาะ มะฮุ่งน้ำปลา น้ำตาลปี๊บครับ อันนี้มื้อนี้สิตำไทยพริกสุดก็คือทัพพีรุ่นนี้ไผเคยเห็นนะครับไปะใส่หยังแหน่ไปเบิ่งกันครับผม มาครับก็ถึงขั้นตอนใส่องค์ประกอบนะครับเนาะหมักพริก กระเทียม ใส่ลงไปนะครับหมักเผ็ดหน่อยใส่หน่อยหมักเผ็ดหลายใส่หลายนะครับ จะจากนี้ก็ นะครับตำก่อนเลยครับ เออ ถึงขั้นตอนการปรุงนะครับ ใส่ลงไปครับ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยนะครับ อูมามินะครับ ใส่ลงไปครับ น้ำปลานะครับ น้ำตาลปี๊บ ครับ ใส่ลงไปหมักหวานหลายใส่หวานหลายนะครับ หมักหวานหน่อยใส่หวานหน่อยนะครับ ครับ โยกโยกโยกครับ แล้วก็ ใส่ถั่วฝักยาวลงไปนะครับ วนอนอัวนะครับ โอ้โหนะครับใส่ลงไป ขั้นตอนสุดท้ายใส่ถั่วนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับนี่แบบนี้เลย หมดเลยนะครับ ถั่วสี่สิบบาท แล้วก็คนอัวนะครับ แบบนี้ มาครับมาถึงขั้นตอนการกินแล้วครับบัดที่นี่มาเด้อ นี่ครับ มานี่ คำใหญ่ๆโป่งๆนี่ครับ ล้ำเข้าไป นี่ครับ กัด อือ มาครับกับบ่มีอย่างหลายครับผมมาฮอดตอนกินแล้วครับผมจังซี่เลยครับ ตอนกินกับบ่ว่าหลายอย่างห่างนะครับล้ำนะครับมักถั่วเม็ดใหญ่ๆ อืม